มาเริ่มกันที่ตาเปล่าก่อนนะครับ จะเห็นว่าตาของผมนะ ค่อนข้างที่จะมีตาดำที่เล็กนะครับ แล้วก็มีตาขาวที่เยอะเนาะ แล้วก็เป็นตาสีดำแบบ ดำเลยอะ มาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยนะครับ Luxy Lens นะครับ รุ่น Glossy Mood นะครับ สี brown นะ ทุกคนดูนะครับ สีก็ค่อนข้างที่จะ blend มานัวสวยมากเลยนะครับ แล้วก็แบบ แต่มันจะเห็นลายสักหน่อย เดี๋ยวพอมา close up เราจะเห็นลายนะครับ รุ่นนี้ผมชอบนะ ตามันดูนัวนัวดีอะ แล้วก็ มันดูสวยนะครับ พอดูตัวจริงก็โอเคเลย close up ก็ดูสวย แม้จะไม่ได้ดูธรรมชาติมาก แต่ข้อติคือใส่ไม่สบายอย่างแรง อยากจะถอดทิ้งซะเดี๋ยวนี้เลยนะครับ มาต่อกันที่ Kitty Kawaii นะครับ แบรนด์ไทยที่ผมชอบเกือบที่สุดเลยนะครับ เป็นรุ่น Lady สี brown นะครับ สีดูปังดูฝ่อมากเลยดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่าลายเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดนะครับ ไม่ได้แบบว่า blend มานัวมากนัก แต่เพื่อความปังอ่ะ อันเนี้ยปังจริง และใส่สบายมากครับ มาต่อกันที่ Idolens รุ่นเมสสี Real Brown นะครับ เป็นคอนแทคที่แบรนด์ที่ผมชอบที่สุดนะครับของเกาหลีนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยน่ารักแล้วก็ใส่สบายมากเลยนะครับ เป็นคอนแทคตัดขอบนะครับ ใครไม่ชอบตัดขอบผ่านไปเลยนะครับ เพราะตัดแบบชัดเจน ลายก็เป็นสีอมน้ำตาลอมเหลืองๆนะครับ ใส่แล้วก็ดูสวยดีนะครับ แล้วก็แบบ ไม่ดูใหญ่โตเกินไปสุดๆเลยครับแบรนด์นี้ ต่อกันที่รุ่น Leos Brown นะครับของ Candy Lens นะครับ เป็นเลนส์ที่ขายที่ร้าน Hot Hit Big Eye นะครับ ก็เป็นเลนส์ที่นัวมากดูเป็นธรรมชาตินะครับ ดูสิครับว่า blend มาดีแค่ไหนนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นสีน้ำตาลนะครับ ที่เป็นเหลืองกับแดงผสมกันแบบงงๆนะครับ แต่ออกมาแล้วดูเป็นตาธรรมชาติและสวยมาก ดูไกลๆเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับ ว่ามันมีลายอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นไม่โปะแน่นอนนะครับ อันนี้นะครับ มาต่อกันที่ Kitty Kawaii อีกแล้วนะครับ รุ่น Olivia สี Light Brown นะครับ เป็นรุ่นที่น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Canna Rose ของ Idolens รุ่นโปรดของผมนะครับ ซึ่งมันก็ใกล้ๆกับสีเบจนะครับ ซึ่งก็โอเค ก็สวยดีนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ แต่ใส่สบายยังไม่เท่ากับ รุ่นของ Idolens นะครับ ลายก็ blend มาดีตัดขอบมาพอประมาณนะครับ ใครชอบเป็นสายนี้หน่อยก็โอเคครับ Idolens อีกเช่นเคยนะครับ เป็นรุ่นที่คนพูดถึงน้อยนะครับ คือรุ่น Asian ผมใส่สี pink นะครับ เป็นสีชมพูที่พอโดนกับตาสีดำของเราแล้ว มันจะออกเป็นม่วงๆเทาๆนะครับ สวยมากครับ ไม่โดดเกินไปนะครับ blend ลายมานัวสุดๆเลยนะครับ แล้วก็แบบเนียนดูสิครับ แบบไม่ เขาจะบอกว่าเป็นเนียนแบบฝรั่งนะครับ จะไม่ได้เป็นแบบ เป็นฝรั่งที่ดูไม่เวอร์ครับ เป็นสายฝรั่งที่ดูนัวๆ ดูเหมือนเป็นตาลูกครึ่ง สวยมากใส่สบายครับ ต่อกันด้วยรุ่นสุดท้ายนะครับ Lollipop Lens นะครับ Circle Spanish สี Grey นะครับ เป็นรุ่นที่ใส่สบายน้อยที่สุดรองลงมาจาก Luxy Lens นะครับ ใส่สบายกว่า Luxy Lens นะครับ เลนส์เนี่ยเป็นสีขอบสีน้ำตาลอ่อน ไล่มาสีเทาอ่อน เทาเข้ม และข้างในจะเป็นสีเหลืองนะครับ ค่อนข้างจะโตกว่าตาดำนะครับ เห็นลายนะครับ ไม่ได้เบนมานัวขนาดนั้น ใครชอบแบลๆก็ตัวนี้เลยนะครับ